สวัสดีค่ะวันนี้ มาถ่ายอีกมุมหนึ่งของบ้านให้ได้ชมนะคะ วันนี้นำบอนสีไม่ว่าจะเป็นบอนสีป้ายบอนสีกัดสีนะคะนำมาให้ได้ชมกัน หลากหลายประเภทเลยนะคะวันนี้ ช่วงเช้าเช้ามืดนะคะก็มีฝนตก โปรยๆนะคะ ที่บุรีรัมย์นะคะ ต้นนี้นางรากสด ดูความงามของนางรากสดต้นนี้ ไม่ได้ผ่านะคะ เห็นไหมคะ การป้ายของเขา สวยงามเลยทีเดียว ต้นนี้ยังไม่มีหน่อนะคะ ปลูกมานานแล้วนะคะเป็นปีแล้วนะคะ หน่อยังไม่มา นี่ค่ะ หน่อยังไม่มา ส่วนต้นนี้ กอใหญ่ของบ้านนะคะ สีเบญจรงค์กระดูกเขียวนะคะ นี่ ใบเยอะทีเดียวนะคะ ถ้าไม่ติดว่าเป็นดอกนะคะ ออกดอกนี่ใบจะเยอะกว่านี้ อยู่ต้นนี้ณเมืองนนท์ใบใหญ่มาก ถ่ายให้ได้ชมกันบ่อยๆนะคะ ที่บ้านก็จะปลูก ไม้มงคลด้วยนะคะข้างบ้านจนไม่มีที่จะแทรกแล้วนะคะตอนนี้แน่นไปหมดเลย นี่ค่ะ ถ่ายให้ได้ชมมุมนี้บ้าง แล้วก็มาดูต้นถัดมา เดี๋ยวก่อนจะดูต้นถัดมานะคะณ เมืองนนท์ก็คือเป็นบอนด่างเนาะที่เคยอธิบายให้ได้ชม ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เป็นบอนสีด่าง ถ้าว่าด่างนี้เขาก็จะมีหลากหลายสีนะคะ สีแดงสีส้มสีเขียวสีน้ำตาลสีชมพูอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเป็นบอนด่าง ถัดมานะคะต้นนี้คือ พรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานนี่ความสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พื้นขาวสะอาดตา แล้วก็มี ป้ายนะคะ ป้ายด้วยสีแดงสีเขียว นี่แหละค่ะ ความสวยงามของ พรหมพิมานเขาเป็นบอนป้ายนะคะ แล้วก็จะมีเม็ด สีขาวนะคะอยู่ตรง พื้นใบนะคะ ก้านใบออกสีเขียวนี่นะคะ สีเขียวประมาณนี้เลย ถัดมาต้นนี้ รักเธอเสมอนะคะก็เป็นบอนป้ายนะคะ พื้นก็ออก จะว่าขาวก็ไม่ใช่นะคะขาวอมชมพูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ บางใบก็จะมีอมชมพูบางใบก็จะ เขียวนะคะแล้วแต่ ความแก่อ่อนของใบนะคะถ้าใบใหม่ๆนี่ใบล่าสุดก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะคะ รักเธอเสมอนะคะ แล้วก็ต้นถัดมา ต้นนี้ก็ดูความสวยงามของเขานะคะ ไม่ได้จัดกอนะคะ ถ้าจัดทรงพุ่มสวยๆเนี่ยเขาก็จะมีทรงพุ่มที่สวยงามนะคะต้นนี้ศิลานักปราชญ์นะคะ การด่างของเขาก็จะออกฮาร์ปนะคะ ชมพู แล้วก็ออกสีแดงนะคะ แล้วก็ชมพูเขียว ก็มีสีออกขาวๆก็มีนะคะ นี่ก็คือบอนสี ประเภทด่างนะคะด่างเขาก็จะมี หลายสีนะคะ ต้นนี้มาดูบอนสีด่างต้นนี้ ด่างแผงนะคะ มณีล้อมเพชรนี่ออกสีเขียวใบใหม่ล่าสุดออกมานะคะ ใหม่ล่าสุดออกมา นี่ค่ะ เดี๋ยวจัดทรงพุ่มให้ใหม่นะคะทรงพุ่มไม่สวย นี่ค่ะจัดทรงพุ่มใหม่แล้ว ก็จะสวยประมาณนี้นะคะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะมีทั้งสีเหลืองสีเขียวสีขาว นี่แหละค่ะ แล้วก็มาดูต้นนี้มณีล้อมเพชรที่ไม่แผลงนะคะ นี่ ไม่แผลงเขาจะเป็นแบบนี้นะคะสีแดงสีเขียวนะคะ ถ้าไม่แผลง แต่ว่าการด่างยังไม่คมชัดนะคะต้นนี้ก็เอามานานแล้วนะคะ เนี่ย เขาโตช้าเหมือนกันนะคะ โตช้าเหมือนกัน เอามาดูต้นนี้เลยค่ะ นี่ต้นนี้ อะไรจะสวยงามขนาดนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ฮาร์ปชมพู แล้วก็มีเขียวมี ใบล่าสุดนี่ออกชมพูออกส้มก็มีนะคะใบล่าสุดนี่เขา จะสีสดทั้งใบนะคะเดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะว่าเขาจะมีความสวยงามเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ สวยงามมากเลยค่ะ ถัดมานี่ต้นนี้สีเด่น สีเด่นมากนะคะ ต้นนี้รักเอ่ย ดูต้นรักเอ่ยต้นนี้สิคะ สวยงามมากจริงๆเลย สีเขา เหมือนแสงอาทิตย์สาดส่องเลยนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ให้ความสว่าง สาดสีแดง แล้วก็มีสีขาวสีเหลืองนะคะ สีขาวกับสีเหลืองนี่ตอน ใบออกมานะคะใบ ออกมาใหม่ๆนี่ก็จะสีเหลืองพอสักพักหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ นี่ก็คือต้น รักเอยบอนสีรักเอยนะคะ ต้นถัดมานะคะ นี่เจ้าสัว เจ้าสัวตั้งแต่เอามาเนี่ยโอ้หน้าเขาสวยมากเลยนะคะพอโตเนาะเขาก็จะเป็นใบสีแดงแล้วก็ มีลวดลายนะคะ ลายเหมือน ปลาคาร์ฟนะคะบางต้นนะคะเดี๋ยวเรามารอดูต่อไปนะคะ จริงๆ ที่ถ่ายอยู่นี้ออกชมพูเข้มนะคะ แต่ว่าผ่านกล้องอาจจะเป็นสีแดงใบใหม่ล่าสุดออกมาก็สีสวยนะคะ นี่ค่ะใบใหม่ล่าสุดเขาเป็นบอนใบกลมนะคะ เป็นบอนสีใบกลม ก็จะแดงแบบนี้ละค่ะ ใบเยอะนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็อัปเดตให้ได้ชมนะคะ บอนสี ที่อยากจะเห็นวันนี้มีหลายต้นเลย มณีล้อมเพชรณเมืองนนท์ มณีล้อมเพชรแผลง รักเอ่ย เจ้าสัวนะคะ แล้วก็เมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ดลืมถ่ายให้ได้ชมนะคะต้นนี้นี่ ใบเยอะแล้วนะคะดูสีของเขา นี่สี่ใบนะคะ สี่ใบดูใบของเขาสิคะ สวยงาม นี่ โดยเฉพาะใบล่าสุดนี่ เหลืองเขียวแล้วก็แดงมาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ชมความงามของเขาได้ทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้ได้ชม ความงาม เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ